เว้นบาปอย่างไร จะบังคับไม่ให้เกิดอกุศลได้หรือไม่ แต่ในขณะที่กุศลเกิดจึงเว้นบาปในขณะนั้น ซึ่งไม่ใช่เราจะเว้น และการจะชำระจิตให้บริสุทธิ์ ก็ด้วยการรู้ลักษณะสภาพธรรมะที่ปรากฏขณะนี้ตามความเป็นจริง จากการสนทนาพระธรรมวินัยวันมาฆบูชาที่มสภ. 1 มีนาคม 2561
วันนี้ก็เป็นวันทบทวนเหตุการณ์ในอดีตเมื่อ 2,561 ปีมาแล้ว เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็มีสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นประโยชน์ที่สุดก็คือว่าทำให้เราได้น้อมระลึกถึงผู้ที่ได้ตรัสรู้ถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสาวกที่ถึงความเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นแต่ละท่านกว่าจะได้ถึงความเป็นพระอรหันต์เนี่ยค่ะก็จะต้องมีการได้ฟังธรรมะและมีความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเรามาที่นี่นะคะไม่ทราบว่านัดหมายกันหรือเปล่า หรือว่านัดหมายกันบ้างไม่นัดหมายกันบ้างนะคะที่จะมาฟังธรรมะแต่ว่าไม่ใช่เพียงระลึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นวันที่สมควรที่จะได้เข้าใจธรรมะด้วย ไม่ใช่ว่าเพียงถึงวันสำคัญและเราก็มาทำการสักการะบูชาแต่ไม่มีอะไรที่จะบูชาสูงสุดเท่ากับได้เข้าใจคำที่พระองค์ได้ตรัสรู้และทรงแสดงไว้นานมาแล้วนะคะแต่ก็ยังเป็นประโยชน์สำหรับเราที่จะเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นการเข้าใจธรรมะเป็นการบูชาสูงสุดที่จะดำรงรักษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สืบต่อไปได้เพราะเหตุว่าถ้าไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาด้วยเหตุนี้พระธรรมแต่ละคำที่ได้ฟังนะคะต้องไตร่ตรองและต้องเข้าใจและต้องรู้ว่าแม้แต่เพียงคำที่ตรัสว่าเว้นบาปไม่ทำบาปทั้งปวงแค่นี้ค่ะ เหตุใดจึงเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องลึกซึ้งกว่าคำของคนอื่นใครก็พูดได้นะคะแต่จะพูดว่าอย่าทำบาปแต่ความจริงไม่มีใครสามารถที่จะห้ามไม่ให้สภาพธรรมะเกิดได้เลย ไม่ว่าสภาพธรรมะนั้นจะเป็นธรรมะอะไรก็ตามด้วยเหตุนี้นะคะขณะนี้เว้นไม่ทำบาปในขณะที่เข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นกุศลทั้งหมดเว้นจากบาปด้วยเหตุนี้นะคะขณะใดก็ตามที่ไม่มีการทำบาปแต่ก็ยังต้องเว้นการที่จะไม่เข้าใจธรรมะเพราะเหตุว่าขณะนั้นนะคะเป็นบาป ขณะที่ไม่เข้าใจธรรมะคิดดูสิคะธรรมะกำลังปรากฏแต่ว่าไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นจะเว้นบาปได้ยังไงคะต้องตามลำดับว่าแม้แต่ขณะที่กุศลที่เกิดได้น้อยมากแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดได้เมื่อมีความเข้าใจที่ถูกต้องว่าทั้งวันเนี่ยปกติในชีวิตเนี่ยก็เป็นอกุศล แต่เว้นบาปเมื่อกุศลเกิด เพราะฉะนั้นขณะใดที่กุศลไม่เกิดขณะนั้นเว้นบาปหรือเปล่า ก็ไม่ได้เว้นบาปเพราะว่าอกุศลก็ยังเกิดด้วยเหตุนี้นะคะประมาทอกุศลไม่ได้เลยสะสมมามากประพฤติเป็นไปตามการสะสมจนกว่ากุศลจะเกิด แม้เพียงเล็กน้อยเพราะฉะนั้นทำความดีให้ถึงพร้อมเนี่ยประมาทไหมคะ แม้กุศลเล็กน้อยขณะนั้นเกิดแล้วอกุศลไม่เกิด ด้วยเหตุนี้ผู้ที่เห็นประโยชน์ของกุศลธรรมจึงไม่ประมาทแม้กุศลเพียงเล็กน้อยไม่ว่าจะทางกายทางวาจาและทางใจ แต่ถ้าไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่รู้เลยค่ะว่าขณะนั้นน่ะไม่ใช่เราเลย ไม่มีตัวตนแต่ว่าขณะนี้กำลังมีสิ่งที่ปรากฏให้เข้าใจถูกต้องตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะไม่ใช่เราถ้าเขามีความเข้าใจอย่างนี้ชำระจิตให้บริสุทธิ์ไหมคะ แม้เพียงเล็กน้อยนิดหน่อยแต่การที่จะชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความเศร้าหมองคือกิเลสทั้งหลายได้เนี่ยค่ะก็มีหนทางเดียวคือเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะเหตุว่าธรรมะคือเดี๋ยวนี้เองกำลังเห็นก็เป็นธรรมะถ้าไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏชำระจิตหรือเปล่าคะ ก็เป็นเพียงเว้นบาปขณะนั้นมีปัจจัยที่จะให้กุศลจิตเกิดนะคะแล้วก็ไม่ประมาทที่จะทำกุศลไปแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามีความเข้าใจถูกโดยการที่ฟังพระธรรมแล้วก็เข้าใจและรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะเป็นธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสไว้ดีแล้วใน45พรรษา เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เมื่อใดที่ได้ฟังคำไม่ใช่เพียงคิดว่าเว้นบาปแต่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องไม่ใช่เราที่เว้นบาปเพราะว่าเป็นธรรมะทั้งหมด คำพูดที่ทุกคนพูดเสมอนะคะไม่ทำชั่วแต่ว่าคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือไม่ทำไม่ใช่เราที่ไม่ทำเพราะฉะนั้นทุกคำของพระองค์เนี่ยค่ะจะต้องมีความจริงที่แสดงเห็นถึงความเข้าใจว่าต่างกับคำของคนอื่นใครก็บอกใครได้เว้นชั่วไม่ทำชั่วแต่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือที่เว้นนั้นไม่ใช่เราเป็นธรรมะทั้งหมดแม้แต่ทำดีก็ไม่ใช่เราก็เป็นธรรมะเพราะฉะนั้นคำของพระองค์ต่างกับคำของคนอื่นที่ทำให้เข้าใจถูกต้องว่าขณะที่เว้นไม่ใช่เรา ขณะที่ไม่กระทำบาปไม่ใช่เราขณะที่กระทำบุญหรือทำความดีนะคะก็เป็นธรรมะขณะนั้นก็จะเป็นการที่ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความไม่รู้